EP ห้า เลขวิ่งราชาโชค แม่นแม่นงวดที่หก ให้ถูก สองหกเก้า เสรีบางชะโลม มาแล้ว สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบเจอกันสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่ห้า ในวันพฤหัสที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มารับเอาความสุขกับหวยแม่นๆ แนวทางเลขวิ่ง ราชาโชค ปล่อยต่องวดที่หก และแนวทาง แอดเสรีบางชะโลม ให้ถูกโต๊ด สองหกเก้า ตามต่องวดใหม่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ้าพร้อมแล้ว มารับชมข้อมูลและอัปเดตพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อมูลแรกที่ตามโจหัวกันเลย เลขวิ่งราชาโชค ใครที่ติดตามงวดที่แล้ว หนึ่ง กุมภาก็จะเห็นให้เลขวิ่ง สอง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก หกสองเก้า ให้ถูกเลขเด่น สอง สำหรับงวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ มาเก็บข้อมูลกันต่อ สำหรับเลขวิ่งราชาโชค งวดใหม่ ให้วิ่ง เก้า จับคู่สองตัวให้ สองเก้า สามเก้า และ สี่เก้า เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ ตามมาติดๆด้วยข้อมูล ชุดสามตัวตรง โต๊ด ของแอดเสรี บางชะโลม ผลงานในวันหนึ่งกุมภาท้ายรางวัลที่หนึ่งออก หกสองเก้า ให้ถูกสามตัวสลับหลักที่ชุด สองหกเก้า เป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง แต่งวดที่แล้วแอดมินไม่ได้นำเสนอนะคะ สำหรับงวดนี้ สิบหก กุมภามาเก็บข้อมูลกันต่อ สำหรับเลขชุดสามตัวตรง โต๊ด แอดเสรี ให้จับคู่ สองห้าหก สองห้าเก้า สองห้าศูนย์ สองหกเก้า สองหกศูนย์ สองเก้าศูนย์ ห้าหกเก้า ห้าหกศูนย์ และ หกเก้าศูนย์ เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ ตามมาด้วยแนวทางข้อมูล ชุดโค้งสุดท้าย แจ็คพอตแตก ผลงานในงวด สิบเจ็ด มกรา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เก้าเจ็ดสอง ให้แตก สาม ตัวตรง เก้าเจ็ดสอง และถูกเลขจับคู่ สอง ตัวที่ เจ็ดสอง และในงวดหนึ่งกุมภา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก หกสองเก้า ให้ถูกเลขจับคู่ สอง ตัว สองเก้า สำหรับงวดนี้ สิบหก กุมภามาเก็บข้อมูลกันต่อ สำหรับเลขชุด สาม ตัวตรง โต๊ด สองศูนย์สี่ สามศูนย์หก ห้าแปดสี่ หนึ่งห้าหก สำหรับเลขชุด สอง ตัวมีเลข ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก และ เจ็ดแปด เรามารอรุ้นด้วยกันค่ะ ไปกันต่อด้วยแนวทางข้อมูล ชุดสูตรล็อกประจำวัน ให้ถูก สอง ตัวบน ตัวตรง สี่งวดติด สำหรับในงวดหนึ่งกุมภาพันธ์ที่เพิ่งผ่านมา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก หกสองเก้า ให้ถูกตัวตรง สองเก้า สำหรับงวดนี้ สิบหก กุมภามาเก็บข้อมูลกันต่อ สำหรับเลขชุดสูตรล็อกประจำวัน งวดใหม่ ดูตามภาพนะคะ ตามมาด้วยแนวทางข้อมูล ชุดโครงสร้าง สี่ ตัวมาตัว ให้ถูกติดต่อกัน เก้า งวด สถิติตามภาพเลยนะคะ สำหรับผลงานล่าสุดในงวดหนึ่งกุมภา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก หกสองเก้า ให้เลขเด่นมาครบทั้งสามหลัก มีเลข หกสองเก้า สำหรับงวดนี้ สิบหก กุมภามาเก็บข้อมูลกันต่อ สำหรับเลขชุดโครงสร้างบน ให้เลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง แปด และ เก้า เรามารอลุ้นด้วยกันค่ะ ตามมาติดๆด้วยข้อมูล ชุดเลขเด่นบนล่าง ชนิด สี่ ตัวมาตัว ให้ถูกติดต่อกันมา เก้า งวด สถิติดูตามภาพได้เลยค่ะ สำหรับผลงานในงวดล่าสุด งวดหนึ่งกุมภา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก หกสองเก้า ให้ถูกเลขเด่น เก้า เข้าที่หลักหน่วย และสำหรับงวดใหม่นี้ สิบหก กุมภามาเก็บข้อมูลกันต่อ สำหรับเลขชุดเด่นบนล่าง ให้เลข สาม เจ็ด แปด และ เก้า เรามารอลุ้นด้วยกันค่ะ มาต่อกันด้วยข้อมูลนกตาทิพย์ ให้ถูกเลขเด่นเลขวิ่งตัวเดียว และจับคู่ชุดสองตัว มีสถิติตามภาพเลยนะคะ สำหรับผลงานในงวดล่าสุดงวดหนึ่งกุมภา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออกหกสองเก้า และสองตัวล่างออกสี่แปด ให้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างแปดสี่เข้าเป็นตัวกลับ และสำหรับงวดใหม่นี้ สิบหก กุมภามาเก็บข้อมูลกันต่อ สำหรับเลขนกตาทิพย์ให้เลขเด่นเลขสอง ชุดจับคู่มีเลข สองสอง สองสาม สองห้า และ สองเจ็ด มารอลุ้นด้วยกันค่ะ มาต่อกันด้วยข้อมูล แอดไพฑูรย์ ให้ถูกเลขสามตัวสลับหลักสองงวดติด งวดก่อนแอดมินไม่ได้นำเสนอนะคะ มีสถิติในงวด สิบเจ็ด มกรา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เก้าเจ็ดสอง ให้ถูกสามตัวสลับหลักที่ สองเก้าเจ็ด สำหรับผลงานในงวดล่าสุด งวดหนึ่งกุมภา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก หกสองเก้า ให้ถูกเลขสามตัวสลับหลักที่ สองหกเก้า มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบหก กุมภาพันธ์ แอดไพฑูรย์ให้เลขเด่นชุดสามตัวตามภาพเลยนะคะ รอลุ้นด้วยกันค่ะ คลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมช่วยกันกดชอบกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แอล หก และ เอ็น สาม เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
Sorry ass D J.